ให้เราบูชา ให้เรา บูชา เพราะพระเจ้าทรงสถิต ให้เราสรรเสริญ แด่พระองค์ ผู้สร้างฟ้าและสวรรค์ และทรงสร้างแผ่นดิน สง่าราศี ขอจงมีแด่พระองค์เป็นนิจ
บอกให้เราทั้งหลายทราบถึงข่าวดี ของ พระเยซูคริสต์ที่ได้มาบังเกิดในโลกนี้เป็นของขวัญอันล้ำค่าให้กับเราทั้งหลาย หลายคนชอบฟังข่าวดี เนาะ ข่าวไม่ดีก็มีเยอะแยะเลย ถ้าเป็นข่าวดีข่าวดีนี่อยากจะฟังข่าวไม่ดีนี่ไม่อยากฟัง ใช่ไหมครับ ถ้าเป็น เลขจะออกกี่ตัวนะเลขท้ายสามตัวอีกไม่กี่วันข้างหน้านี่เป็นข่าวดีไหม รอฟังเอียงหูซ้ายเอียงหูขวา มันจะออกอะไรเนาะ แต่อย่าลืมนะครับข่าวดีที่สุดคือพระเยซูคริสต์ เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของท่าน ท่านทั้งหลายเป็นของ ให้เราร่วมใจอธิษฐานด้วยกัน พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ผู้ที่เข้ามาบังเกิดในโลกมนุษย์นี้แล้วเมื่อเวลา สองพัน ปีที่ผ่านมา ความรักพระคุณพระเมตตาของพระองค์นั้นเต็มทั่วทุกหนแห่ง มนุษยชาติทั่วโลกได้เข้ามาอาศัยและพึ่งพาในพระคุณและความรักของพระองค์ เพื่อเขาจะได้รับการ เยียวยาการรักษาและนั่นแหละเป็นของขวัญอันล้ำค่าที่พระองค์ประทานให้กับเขาทั้งหลาย และข้าพระองค์ทั้งหลายด้วย ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ความจริงนี้ได้ เป็นจริงในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้เมื่อข้าพระองค์หลายจะดำเนินไปกับพระองค์ พระองค์เจ้าข้าเราทั้งหลายต้องการพระองค์ เราทั้งหลายปรารถนาพระองค์ เราทั้งหลายแสวงหาพระองค์ บัดนี้เราทั้งหลายพบพระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว และเชื่อว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงช่วยเราทั้งหลายให้ได้รับความรอดและมีชีวิตนิรันดร์โดยพระเยซูคริสต์เจ้า ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับคริสต์มาสและปีใหม่ที่จะเข้ามาอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพระพรมายังผู้พี่น้องเหล่านี้ เพื่อเขาจะรับพระพรที่มาจากพระเจ้าอย่างมากมาย ให้เขามีความสุขมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าของเขาทั้งหลาย ขอบพระคุณพระเจ้า ขออวยพรให้เขาทั้งหลายที่ได้ยินได้ฟังถึงพระวจนะสัจธรรมแห่งความจริงนี้ ได้เห็นถึงความจริง ตาของเขาจะได้สว่างขึ้น และรับเอาพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดสำหรับเขาทั้งหลายด้วย ขอบพระคุณพระเจ้า อธิษฐานขออวยพรเขาทั้งหลายพี่น้องเหล่านี้ทุกคนในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน
มาฟังเพลง
มาฟังเพลงมาฟังเพลงครื้นเครงวันคริสต์มาส จงประกาศความเป็นปรีดาด้วยการร้องบทเพลงสรรเสริญมาฟังเพลงมาฟังเพลงครื้นเครงวันคริสต์มาส จงประกาศความเป็นปรีดาด้วยการร้องบทเพลงสรรเสริญ ทุกคนมีความสุข สนุกและสามัคคี ต่างร้องเพลงยินดีพระเยซูทรงเสด็จมา พระคริสต์ทรงบังเกิดเชิญเธอเชิญสิเข้ามาต้อนรับองค์พระบุตราทั่วโลกาพากันชื่นชม มาฟังเพลงมาฟังเพลงครื้นเครงวันคริสต์มาส จงประกาศความเป็นปรีดาด้วยการร้องบทเพลงสรรเสริญมาฟังเพลงมาฟัง